โอเคครับ เรื่องต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เนาะ ซึ่งภาษา Python มีความสำคัญอะไร อย่างแรกเลยมันเป็นภาษาที่เขียนง่ายนะครับ แล้วก็ เป็นภาษาที่ ใช้กันหลากหลายแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Netflix นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกแอปพลิเคชันมือถือต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มเปลี่ยนรูปแบบ มาใช้ภาษา Python แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่แหละครูเอาภาษา Python เนี่ยมาเพื่อฝึกความคิดการเป็น ความคิดแบบเป็นลำดับขั้นตอนน่ะ ครูขอพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะโดย ไม่ต้องไปจำภาษาเยอะนะครับ ภาษานี้ไม่ต้องจำไวยากรณ์เยอะ เราก็สามารถเขียนได้นะครับ อ่ะมาดูกัน ภาษา Python นะครับ อย่างแรกเลยครับที่ เราควรต้องรู้เลยครับ คือ คำสั่งนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง คำสั่งนี้ครับคำสั่ง print ครับ คราวนี้คำสั่ง print มันเอาไว้ทำอะไรล่ะจริงไหมคำสั่ง print นะครับ มันเอาไว้สำหรับแสดงผลออกทางหน้าจอครับ แน่นอนการ แสดงผลออกทางหน้าจอ เราเล่นคอมมา มันก็ต้องแสดงผลถูกไหม เราก็ต้องมีการ แสดงผลออกทางหน้าจอเนาะ นะครับ แล้วแสดงยังไงล่ะนะครับ ก็ เราก็มาเขียนในนี้แล้วกันเนาะ หรือบางคนจะเขียนในนี้ก็ได้นะครับ ขอเขียนในนี้แล้วกันนะครับ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ตึ๊บ โอเค คราวนี้คำสั่ง print ครับ ตามด้วยวงเล็บครับ คำสั่งนี้นะครับ จะเอาไว้แสดงผลครับ ซึ่ง มันก็มีอันนี้ครับ output นะครับ output มันก็จะแสดงสิ่งที่เราเขียนมา ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า editor ครับ Editor ก็คือคำสั่งที่เราจะเขียนมันไป นะครับ คำสั่ง print ของเราครับ แน่นอนก็เราก็จะ print ได้ แต่ก่อนที่จะ print เราก็ต้อง print เป็นคำพูดก่อนนะครับ คำพูดในที่นี้นะครับ เราจะใช้เครื่องหมาย double quote ครับ double quote ก็คือเหมือนฟันหนูครับ โอเคเนาะ เมื่อเรา double quote เสร็จปั๊บ เราก็สามารถแสดงเป็นชื่ออะไรก็ได้ อย่างเช่น ชื่อ ปิยศักดิ์แล้วกัน อย่างนี้ เราอยากให้คอมพิวเตอร์มาแสดงคำว่าปิยศักดิ์ เมื่อเราพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็ลองกด run ดูนะครับ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า อ๋อ เราจะเอาอีโค้ดทั้งหมดเนี่ย ไปให้คอมพิวเตอร์มัน run ประมวลผลอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ลองกด run นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะมีปิยศักดิ์ คราวนี้ เมื่อมันถูกต้อง มันก็แสดงผลตามนี้นะครับ หรือถ้ามันไม่ถูก อย่างเช่น ครูไม่มีวงเล็บ เพราะปกติ print มันต้องมีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ เมื่อเรากด run ปั๊บ สังเกตเห็นไหมว่า คอมพิวเตอร์มันฟ้องนะครับ บอกว่าเอ้ยคำสั่ง print เนี่ยเห็นเครื่องหมายลูกศรฮะเขาบอกว่า syntax error ก็คือไวยากรณ์มันผิดก็คือเฮ้ยวงเล็บมันหายไปหรือเปล่านะ ช่วยกรุณาแก้ให้มันด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค เราก็สามารถ print ได้อย่างนี้ นะครับ โอเคไหมคราวนี้ปริ้นด้วยคำพูดไม่พอครับ เราก็สามารถปริ้นออกมาเป็นตัวเลขก็ได้ อย่างนี้ ก็สามารถปริ้นออกมาเป็นตัวเลขได้ คราวนี้แล้วเราจะยังไงล่ะ เหมือนเดิมครับ เหมือน micro:bit เลย เวลาเราเขียนโปรแกรมมันก็จะอ่านจากบรรทัด แรกก่อนถูกไหมและไล่ลงมาเป็นลำดับขั้นตอน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ปริ้นคำว่าปิยศักดิ์ก่อน อย่างนี้ เนาะ ต่อไปครับ แล้วเราจะปริ้นไหนอ่ะปริ้นปิยศักดิ์เสร็จปุ๊บ มันก็จะไปปริ้น5ต่อครับ เห็นไหมเป็น step นะครับ คราวนี้ ในการปริ้นครั้งนี้นะครับ ก็ แน่นอนครับ มันมีเครื่องหมาย double quote เนาะเป็นตัวหนังสือถูกไหม แต่ถ้าสมมุติ เราใส่เลข 5 เข้าไปเป็นอยู่ใน double quote มันคือตัวหนังสือนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราอยากให้มันเป็นตัวเลขล่ะ เราก็ไม่ต้องใส่ double quote ครับ เราสามารถใส่ 5 ได้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ตัวเลขมันก็สามารถโชว์อย่างนี้ได้ โดยไม่ต้องใส่เครื่องหมาย double quote นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้ โอเคไหมเห็นไหมง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นลอง print อะไรดี print ice ice สมมุติ ice ก็จะกลายเป็นอะไร สมมุติเป็น arm สมมุติ เป็น arm ก็จะกลายเป็น arm แล้วก็เลข 5 แล้วก็ ice เนาะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาถูกไหม เนาะนะครับ ตรงไปตรงมามากๆ โอเค ไปกันต่อนะครับ แน่นอนครับ เรามีข้อความอย่าลืมใส่ อัญประกาศหรือครูชอบเรียกว่า double quote นะครับ เขาเรียกว่า DC นะครับ double quote เนาะ ถ้าจะแสดงเป็นตัวเลขก็ไม่ต้องมีเครื่องหมายอัญประกาศเช่น print 5อย่างนี้ โอเคไหมครับโอเค ประมาณนี้นะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ขอให้ย้อนกลับไปดูแล้วกัน โอเค ไปกันต่อนะครับ คราวนี้แน่นอนครับ เราก็ต้องมีตัวแปรเนาะ นะครับ ตัวแปรในที่นี้นะครับก็คือเหมือนเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เก็บค่าอย่างเช่น เหมือนเดิม สมมติเอาใครดีล่ะ เอาชื่อตัวแปรอะไรดี ชื่อตัวแปร off สมมุติชื่อตัวแปร off เราก็สามารถอย่างนี้ได้ถูกไหมแล้วเก็บค่าเลขอะไรก็ได้สมมุติเลข2อย่างนี้ ถูกไหมคราวนี้แล้วเราจะเก็บค่ายังไงล่ะ เราก็ต้อง พูดอย่างนี้ครับ ชื่อตัวแปรตามด้วยข้อมูลครับ ชื่อตัวแปรก็คือ off ถูกไหม แล้วเราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับครับ ตามด้วยข้อมูล ข้อมูลในที่นี้สมมติอยากเป็นเลข2ก็ใส่2ไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้ก้อนนี้ มันก็แปลงให้มันเป็นอยู่ในรูปอย่างนี้แล้วถูกไหม นะครับ หรือถ้าอยากจะมองภาพให้ง่ายมากกว่านั้น นะครับ ก็มองภาพให้เหมือนครูก็ได้นะครับ แล้วเห็นเครื่องหมายเท่ากับเนาะเราเห็นเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมเครื่องหมายเท่ากับนะครับ มันจะแบ่งซ้ายกับแบ่งขวา อันนี้ซ้าย อันนี้ขวาถูกไหมครับ ถ้าเรามองเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เราจะมองว่าเราเอาค่าด้านขวายัดใส่เข้าไปในค่าด้านซ้ายครับ เสมอ อย่างเช่น off เท่ากับ2แสดงว่าเราเอา2ยัดใส่เข้าไปในไหน ใส่เข้าไปใน off อย่างนี้ โอเคไหมครับ ไม่ยากเนาะ ไม่ยากนะครับ ถ้าไม่ยากก็เราไปดูกัน แน่นอนครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะใส่ค่าตัวแปรเช่น เอาใครดีล่ะ ทิมมี่แล้วกันตัวแปรทิมมี่ ทิมมี่เนาะได้เขียนอย่างนี้นะครับ ตัวแปรทิมมี่ครับ เราสามารถใส่ค่าอะไรเข้าไปก็ได้ครับ อย่างเช่นใส่ x y z สังเกตเห็นไหมครับว่า เนี่ย ตัวหนังสือ x y z จะยัดเข้าไปในตัวแปรอะไรครับ ทิมมี่ถูกไหม ทิมมี่ครูขอโทษ ถ้าเขียนผิด เห็นไหมก็จะมีตัว x ตัว y แล้วก็ตัวอะไร ตัว z ถูกไหม ค่าทิมมี่ก็จะมีค่าเป็น x y z ละ โอเคเนาะ ก็ไม่น่ายากมากนะครับแล้วเราอยากจะโชว์ค่าทิมมี่ยังไงล่ะ เราก็แค่ปริ้นครับ แล้วตามด้วยข้างในของมันก็คือตัวแปรได้เลยครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติครูเขียนทิมมี่อย่างนี้ ถ้าเขียนทิมมี่อย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเกิดเป็นอะไร arm 5 i แล้วก็อันนี้ไม่ได้แสดงผลเนาะ มาแสดงผลนี้ที ก็จะกลายเป็น arm 5 i แล้วก็ทิมมี่ถูกไหม อ้าวแล้ว x y z อยู่ไหนล่ะ นี่ครับ เราไม่ต้องใส่ double quote ครับ เราจะเอาค่าเข้าไปในตัวแปรทันทีครับ ก็จะกลายเป็น arm 5 i แล้วก็ x y z เห็นไหมครับ โอเคเนาะ ไม่น่ายากมากนะครับ ประมาณนี้ โอเค ง่ายไหมเห็นไหม สมมุติเราสร้างตัวแปรรอไว้ก็ได้ นะครับอย่างเช่น สร้างตัวแปร x เก็บเลข5ตัวแปร y เก็บเลข6แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนอ่ะ เอาแค่นี้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะลองคิดกันให้หยุดให้เวลาหยุดก่อนอ่ะหยุด อ่ะเมื่อพร้อมแล้วเรามาดูกันคราวนี้ ex เนี่ยมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็น5ถูกไหม y มีค่าเป็น6ถูกไหมครับ อ่านตามลำดับเหมือนเดิมใช่ไหมคราวนี้ x z เท่ากับ x บวก y สังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมเราก็ต้องคิดในนี้ก่อนเพราะฉะนั้น x บวก y มีค่าเป็นอะไร11ถูกไหม เพราะฉะนั้น11ยัดใส่เข้าไปในไหน ใน z นะครับเพราะฉะนั้น z ก็จะมีค่าเป็น11จริงไหม ถูกไหมครับ ลองรันดู ตึ๊บเห็นไหม11เห็นไหมง่ายไหม ไม่น่ายากเนาะ เอาแล้วคราวนี้เราอยากจะเอาตัวหนังสือมาผสมกับตัวเลขได้ไหมอย่างเช่นถ้าอยากจะเอา arm แล้วก็ติดกันเป็น11ก็กลายเป็น แล้วก็สามารถใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ครับ arm ครับอ่านเป็นตัวหนังสือแล้วตามด้วยคอมมาครับมันก็จะอ่านอะไรก่อน อ่าน arm ถูกไหม แล้วก็ตามด้วยอะไร ตามด้วย11ป่ะ ใช่ไหมนี่ไง arm ตามด้วย11ประมาณนี้ นะครับ เนาะไม่น่ายากนะครับถ้ายากก็วนกลับไปใหม่แล้วกัน เจ็บคอโว้ย นะครับ โอเค คราวนี้ชื่อตัวแปรนะครับก็ ต้องประกอบไปด้วยนะครับตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตัวเลขเนาะจะ ไม่เอาภาษาไทยนะครับตัวแปรห้ามใช้ภาษาไทยเนาะ คราวนี้ ชื่อตัวแปรนะครับมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้นะครับ นะครับห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขเสมออย่างเช่น อะไรดี อย่างเช่น เอาอะไรดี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 สมมุติเป็น พอย8พอยสมมติ8พอย มันเลข8เนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แต่ถ้าสมมุติเป็นพอย และตามด้วย8อย่างนี้ อันนี้ได้ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษ จริงปะ เนาะ คราวนี้ชื่อตัวแปรห้ามซ้ำกับหลัก ไวยากรณ์ครับ ก็มันจะมีทั้งหมด 44 คำแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ ห้ามใช้นะครับ ใช้แล้วคอมพิวเตอร์มันก็จะบอกผิดทันทีนะครับ ประมาณนี้จ้าเนาะ เดี๋ยวขอลบก่อน ไปกันต่อเนาะ นะครับ อันนี้ก็ สังเกตเห็นไหมว่าเนี่ยเมื่อพิมพ์คำสั่ง money เท่ากับ 30 ครับ ก็เราก็เอาค่า 30 ยัดค่าเข้าไปในอะไร ใน money ถูกไหม เพราะฉะนั้น money ก็จะมีค่าเป็น 30 แล้ว เมื่อเรา print money มาก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ มันก็จะโชว์เป็น 30 ถูกไหม แต่ถ้าสมมติเราใส่ double quote ครับ เราใส่ double quote เกิดอะไรขึ้น มันก็จะกลายเป็นตัวหนังสือไง มันก็จะโชว์เป็น money อย่างนี้ โอเคนะครับ เนาะไม่น่ายากมากนะครับ โอเคก็ เหลืออย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะใช้ตัวแปรเก็บตัวหนังสือก็อย่าลืมใส่ double quote ให้มันด้วยนะครับ อย่างเช่น ตัวแปร name นะชื่อ boy boy ไม่ใช่ตัวเลขถูกไหมก็กรุณาอย่าลืมใส่มันด้วยนะครับ เช่น ถ้าสมมติครูเป็น n แล้วกัน n เท่ากับ คำพูดครูก็จะกลายเป็นปิยศักดิ์เห็นไหม ถ้าสมมติครูโชว์ name เรามองภาพ name เท่ากับ ใช่ไหม สมมตินะ Name เท่ากับแล้วตามด้วย n จะกลายเป็นอะไร ให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกคิด โอเค ไปกันต่อ คราวนี้ มันก็ต้องอะไร อ่านบรรทัดแรกก่อน ถูกไหมเมื่อบรรทัดแรก อ๋อ n มันเก็บค่า คำว่าปิยศักดิ์ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็โชว์ name ก่อนถูกไหม double quote แล้วคอมมาตามด้วยอะไร อันนี้ก็จะมีค่าเป็นอะไร ปิยศักดิ์ถูกไหม ถ้าไม่เชื่อก็ไปลุยเห็นไหม เนาะไม่น่ายากมากนะครับ โอเค ที่เหลือก็น่าทำโจทย์ได้แล้วล่ะ ใช่ไหม น่าทำโจทย์ได้แล้วล่ะ ไม่น่ายากนะครับ ก็ลองทำดู โอเคไหมก็ ถ้าเขียนไม่พอก็ยืดไป ข้อ 4 นี้ก็พิมพ์โค้ดให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน แล้วก็ โชว์มาให้หมดนะครับ เอาโค้ดใส่เข้าไปในนี้เนาะ อันนี้โค้ดใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูครับ อีกอันนึงก็ เรื่องเครื่องหมายครับ เรื่องเครื่องหมายเนาะ เรื่องเครื่องหมายในที่นี้ก็จะมีแบบอย่างที่เราบอกว่ามีบวกกับลบถูกไหมเราสามารถบวกลบ แล้วคูณล่ะ คูณเราไม่ห้ามใช้ x นะครับ x คือตัวแปรเนาะ เราใช้ดอกจันนะครับ และหารเราใช้ slash นะครับ slash จาก บนขวาลงล่างซ้าย โอเคไหม นะครับ บนขวาลงล่างซ้ายนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็น่าพอแล้วล่ะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ไว้เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย